BK Media สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาชมนะครับ ป้ายตัวอักษรไฟออกหน้านะครับ พื้นคอมโพสิตนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือป้ายเก่าของลูกค้านะครับ ค่อนข้างนานแล้วนะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากเปลี่ยนอะไรที่มันดูใหม่ๆ ทันสมัยบ้างนะครับ เราก็จัดการออกแบบให้ลูกค้านะครับ อันนี้แบบแรกที่เราเสนอไปนะครับ มีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ เป็นแบบที่สองครับ สรุปจบที่แบบนี้นะครับ แบบที่สามนะครับ วัสดุตัวนี้นะครับ ขอบข้างตัวอักษรเป็นสแตนเลส mirror gold นะครับ ตัวนี้นะครับขอบข้างแล้วก็ แอล อี ดี นะครับ หน้าเป็นอะคริลิกนะครับ ไฟออกหน้าครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันนะครับ อันนี้ทีมช่างกำลังเล็งอยู่นะครับ นี่ครับติดตั้งหน้างานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีมช่างของ BK Media นะครับ มั่นใจได้นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ ไฟออกหน้านะครับ พื้นคอมโพสิตนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดอยากได้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับอยากทำสวยก็ติดต่อเบลล่าคลินิก ขอบคุณหมอเมย์มาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ